ของผมนี่มันตลกมาก คือหลังจากเรียนจบใช่ไหมฮะ ผมก็ทำงาน และในช่วงที่ทำงานเนี่ยก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกไปอะไรเลยนะ ก็เข้างานสังคมนะ กินเหล้าสูบบุหรี่ตามเรื่องตามราวไป จนประมาณผม สามสิบเอ็ด นะ ประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ไป นัดเพื่อนเก่า สมัยมหาลัยแล้วก็ไปเตะฟุตบอลกัน แล้วก็เตะครั้งแรกเลย ไอ้ก็ปวดหลังมาก แล้วก็ปวดไปนาน แล้วก็ไปหาหมอ ก็คือหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเคลื่อน แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เริ่มทำ กายภาพบำบัด หมอก็แนะนำให้ไปขี่จักรยานบ้าง เอ่อ ให้สร้างกล้ามเนื้อคอ ให้ไปทำโยคะ ให้ไปทำอะไร ก็เริ่มจากจุดนั้น เรารู้จักศักยภาพของเราดีขึ้น แล้วผมคิดว่า คือผมคิดว่าหลายคนไม่เข้าใจว่า ไอ้การมีความเชื่อมั่นในตัวเองจากการ จะเรียกว่าการออกกำลังกายหรือเปล่า แต่มันเป็นการตั้งเป้าหมายเชิงกายภาพ นะฮะ แล้วเราทำให้ได้เนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตด้านอื่นๆเยอะมาก ผมยกตัวอย่าง ในโครงการของ TrueSouth เนี่ยนะครับ มีผู้สมัคร สองร้อย กว่าคน แล้วก็มีผู้เข้ารอบสัมภาษณ์ผ่านสัมภาษณ์มา ตอนช่วงที่สัมภาษณ์เนี่ยผมเห็นเลย คนนักกีฬาที่ ประสบความสำเร็จทุกคนเวลามานั่งคุยและนั่งสัมภาษณ์เนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าทุกคน มีความเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง คืออย่างผมเนี่ย ทุกปีทุกปีหรือทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยเป้าหมายจากเดิมอย่างสมมติวิ่งเนี่ย ก็คือไกลขึ้นใช่ไหมจากห้าสิบโลไปร้อยโลจากร้อยโลไปห้าร้อยโลสามร้อยโลอะไรก็ว่ามันก็คือไกลขึ้นใช่ไหมฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวิ่งเนี่ยมันโอเคไกลขึ้นมันอาจจะทดสอบความทรหด แต่มันไม่ได้ทดสอบจิตใจเรามากขึ้นแล้ว นะผมก็จะเปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นการ mountaineering นะหรือว่าการปีนภูเขา แน่นอนที่สุด baseline ของมันคือความพร้อมของร่างกาย แต่ที่มันไปขั้นก็คือ มันพาตัวเราให้ก้าวเข้าใกล้หน้าผามากขึ้น ที่ก้าวอีกก้าวเดียวนี่มันจะตกลงไป ผมอยากจะไปยืนอยู่จุดนั้นอะ จุดที่มันเป็นขอบหน้าผามากที่สุด เวลาเราบอกว่าการผจญภัยการผจญภัยคือ การผจญภัยคือการเดินทางที่คุณไม่รู้ผลลัพธ์ แล้วสิ่งที่มันสนุกเนี่ยก็คือ มันเจอปัญหาแล้วคุณต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา และการแก้ปัญหาเนี่ย ในการผจญภัยส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่คุณยังไม่เคยแก้มาก่อน ผมคิดว่ามันแล้วมันพวกนี้มันส่งผลสะท้อนกลับมาในชีวิตจริงของเราว่า เฮ้ย เมื่อเจอปัญหาเนี่ยคุณเลิกบ่นคุณเลิกบ่นออดแอดคุณเลิกโทษคนอื่น คุณเลิก คุณเลิกคิดว่าทำไม่ได้นะฮะไอ้ความคิดเล็กๆน้อยๆความคิด เอ่อเล็กๆเนี่ยมัน มันหายไปจากชีวิตเลย ผมคิดว่าการที่ผมเป็น ที่มีลักษณะกบฏ แล้วผมส่งเสริมให้เยาวชนไทยมีลักษณะกบฏนะ คือ มันมีมาตั้งแต่ก่อน ก่อนไปไปไปศึกษาต่างประเทศนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ ผมไม่อธิผมอธิบายตัวเองไม่ได้แต่ผมคิดว่ามันสามารถทำได้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณสามารถที่จะแพ็คกระเป๋าโดยไม่มีจุดหมายไปหัวลำโพงขึ้นรถไฟ ขบวนไหนก็ได้ที่อยู่ชานชาลาเบอร์สี่แล้วไปให้สุดทางไหม คือเดินทางโดยไม่ต้องมีจุดหมายเพื่อไปดูโลกอะไรอย่างเงี้ยเลือกทางที่ไม่มีคนเดินถ้ามีทางที่ ยากกับง่ายทางเป็นปูนซีเมนต์กับทางที่ต้องลุยป่าเขาไปถึงจุดหมายเดียวกันเลือกทางป่าเขา นะฮะเลือกทางที่ยากทางที่ไม่มีคนเดินนะฮะผมคิดว่าอันนั้น คือคือเราถ้าเราอยากจะสร้าง จิตสำนึกแบบนี้มันก็ต้องสร้างแบบนี้นะ ผมเพิ่งคิดเรื่องนี้นะผมเพิ่งคิดเรื่องนี้เมื่อวานหรือเมื่ออะไรนี่เองเจออะไรไม่รู้มันทำให้ผมคิดเรื่องนี้ เมืองไทยนี่คือ the land of smile ใช่ไหม ผมมานั่งคิดว่าทำไมเรา smile นะและคำตอบที่ผมได้อาจจะไม่ถูกใจคนไทยหลายๆคนในส่วนใหญ่เลยนะ แต่ เหตุผลที่ผมคิดว่าทำไมเมืองคนไทย smile เนี่ย เพราะคนไทยเนี่ยไม่มีจุดยืนเรื่องอะไรเลยเมื่อโดนถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอบไม่ได้เนี่ยทำได้อย่างเดียวคือยิ้ม เพราะคุณไม่มีจุดยืนอะไรเลยไม่มีจุดยืนเรื่อง ที่ เขายอมรับกันในสากลอย่างเช่นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องอะไรพวกเนี้ยคือเราไม่มีจุดยืนเราเราไม่มีอะไรเลยเราอาจจะมีบางอย่างที่เป็นจุดร่วมกันของสังคม ทำให้เมื่อเจอคำถามยากๆสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือยิ้มแย่ๆแต่ผมคิดว่าไม่ใช่จุดสวยงามแน่
ความน่าอยู่อะไร
ๆความน่าอยู่อะ <coughs> ความน่าอยู่ของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นมีอยู่อย่างเดียวรู้ไหมคืออะไรคือคุณต้องเป็นคนแบบผม คือต้องคุณต้องเป็นคนมีเงินและมีอำนาจประเทศไทยถึงจะน่าอยู่เอากี่เคสอะ เอากี่เคสที่ เมื่อคนที่มีอำนาจและคนที่มีเงิน ถูกขึ้นศาลทำผิดกฎหมาย แล้วไม่ถูกลงโทษ ให้ไล่กี่เคสในรอบสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมา ในขณะที่เป็นประชาชนธรรมดา เป็น nobody ไม่ใช่ big names คุณ ถูกกระทำโดยกฎหมายทั้งหมดใช่ไหมฮะ สังคมไทยน่าอยู่ใช่ก็ต่อเมื่อคุณมีเงินและมีอำนาจเท่านั้นเองสำหรับผม ถ้ามีเรื่องอะไรอย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดกันให้ชัดเจนสำหรับอนาคตที่จะสร้างสังคมไทยไปข้างหน้าให้ได้ก็คือเรื่องนี้ ผมคุยกับตัวเองเยอะ นะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าวันนี้ผมมองตัวเองห้าปียังไงกับ เมื่อปีที่แล้วผมมองตัวเองห้าปียังไงก็ต่างกันเยอะมากนะ ผมคิดว่า ในเชิงของเป้าหมายของอะไรเนี่ย มัน ก็เปลี่ยนไปตาม ประสบการณ์แล้วก็ความ อิ่มตัวทางคุณวุฒิของเรานะฮะ ก็คิดเยอะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความเป็นตัวของตัวเองนะฮะ